โอเคก็สวัสดีครับ พบกับ Call of Duty Warzone นะครับ วันนี้ผมจะมาจะแก้ปัญหาเรื่องการกระตุกขณะเล่นนะครับ Loadout เด้งขณะเล่นอยู่นะครับ Packet Loss Packet Burst คืออะไรครับ ว่าเราสามารถปิดได้ไงครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวิธีนี้มันแก้ได้ขาดลอยเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นครับไปที่ Option ก่อนนะครับ ก็พอกด Option มาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่กราฟิกนะครับ ก็ Quality นะฮะ พอกด Quality มาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นคำว่า on demand texture streaming นะครับ ก็ตอนแรกมันเปิดไม่อยู่นะครับ เป็น high quality หรือ standard ก็ตามนะครับ ให้เราทำการปิดไปเลยนะครับ แล้วกดมาที่ advanced โอเคครับ พอกด advanced เสร็จก็กด clear texture cache ไปเลยครับ แล้วอย่าลืม disable ด้วยนะ โอเคครับ แล้วกด ESC และ apply มาเลยครับ ครับปัญหานี้ครับก็คือ Packet Burst Packet Loss เนี่ยมันคือเหมือนมันตัวเกมมันจะโหลดอะไรไว้เบื้องหลังนะครับทำให้เราเกิดการกระตุกหรือว่า loadout เด้งนั่นเองครับ ก็ถ้าเพื่อนๆแก้แล้วยังไม่หายนะครับ เทคนิคนี้ง่ายๆเลยครับปกติเวลาชอบเล่น Warzone นะครับ เพื่อนๆชอบแต่งปืนกันไหมครับ ถ้าแต่งปืนในเกมหรือว่าแต่งหน้าล็อบบี้แบบปกติอย่างเงี้ยเราก็แต่งปกติอย่างนี้กันนะครับ เราก็แต่งไปได้เลยนะฮะเต็มที่ฮะแต่พอเข้ามาในเกมครับกด ESC แล้วก็ loadout เนี่ยเพื่อเวลาตายก็จะว่างกันใช่ไหมจะแต่งปืนนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น พอแต่งปุ๊บเล่นๆไปแผ่นส้มมาแผ่นส้มนะฮะก็ packet loss packet burst นั่นเองนะฮะหนักเลยกระตุกยับเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไม่แต่งปืนในเกมดูครับ ย้ำว่าไม่แต่งปืนนะ ก็ให้เพื่อนๆแต่งในนี้แต่งหน้าเมนูแบบนี้ หน้าเมนู Play Weapon Operator อะไรปกติไปนะฮะ แล้วก็เลือกโหลด 1 2 3 4 5 6 พอเข้าเกมปุ๊บ เพื่อนๆ ห้ามกด edit loadout แล้วไปที่ตรงนี้ครับ เป็นรูปไอคอน ถ้าในเกมจะเขียนว่า edit นะฮะเพื่อนๆลองแต่งอะไรไปก็แล้วแต่ แต่งไปให้มั่วๆเลย ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับ ก็ลองเล่นดูไปสักพักหนึ่งการกระตุกยับมาแน่นอนครับ โดยเฉพาะโหมด Plunder นะฮะ หรือว่า BR บางทีก็เด้งหลุดออกไปเลยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ก็ปัญหานี้ก็จะแก้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปมือซนหรือมือบอลแต่งปืนเรื่อยๆมั่วซั่ว <laughs> ย้ำว่าห้ามแต่งปืนในเกมนะครับ แต่ว่าเราสามารถกด edit กดเข้าไปตรงโหลดตัวเองนะ แล้วก็เปลี่ยน perk ของตัวเองได้ปกติ เปลี่ยนระเบิด เปลี่ยนอะไรได้ปกติ แต่ห้ามเข้า edit ปืนเด็ดขาดนะครับ ผมย้ำนะ ถ้าปัญหา Packet Burst ที่ผมตั้งค่าใน option ไปยังไม่หาย ก็ไปลองไม่ต้อง edit ปืนเอานะครับ แต่เราสามารถเลือกโหลด 1 2 3 ถึง 10 ได้ปกติเล่นได้ปกติไม่มีปัญหาครับ แค่เรามาแต่งหน้าเมนูแบบนี้ให้พร้อมนะฮะก่อนที่จะเข้าไปเล่นครับบางคนก็อยากต้องการเลเวลปืนใช่ไหมฮะแต่ก็กัดฟันเอาหน่อยแล้วกันครับ ถ้าอยากเล่นแบบมีความสุขไม่กระตุกไม่ lag เกมไม่หลุดค้างเด้งออกโดยไม่มีเหตุผลนะครับ ก็ปัญหานี้ของ Play 4 ใน Xbox Play 5 PC เป็นทุกคนครับ ก็คนใน Discord ของผมเนี่ย80%แบบเป็นทุกคนนะฮะ Discord ใน Community FPS Quality Warzone ของผมนะฮะบอกเลยว่าเป็นกันทุกคนก็ปัญหานี้แก้กันมาช้านานครับคือผมเพิ่งมาเจอวิธีนี้ได้มาไม่กี่เดือนนี่เองนะครับ ก็ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆต่อนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรืออะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับ ก็แชร์เพื่อนต่อๆกันไปนะครับ ถ้าปัญหานี้แก้แล้วนะครับ ก็เม้นต์มาบอกกันด้วย ผมมีตัวอย่างโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าแต่งปืนในเกม กับไม่แต่งปืนมันจะลื่นขนาดไหนนะครับ ถ้าผมแต่งแล้วเกมจะหลุดค้างไปไหมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ Plunder Cross ไปเลยแล้วกัน คือปัญหานี้แก้ได้ทั้งทุกโหมดเลยครับ ที่ BR Battle Royale ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะปกติเราอยู่หน้าล็อบบี้นับเวลาถอยหลังเราไม่ค่อยแต่งปืนกันอยู่แล้ว ในเกมเราก็แต่งไม่ได้อยู่แล้ว แต่ในโหมด Plunder หรือโหมดพิเศษล่าสุดก็อีเวนท์ที่เพิ่งปิดไปก็ Operation Last Call ที่วาง bomb กันนะครับนั้นเป็นกันบ่อยแบบกระตุกยับเลยก็ทำ quest กันไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จะแก้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วครับ โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้แต่งปืนไม่ได้ทำอะไรเลยกับมันเลยฮะ ผมก็เล่นผมปกตินะครับ ยังไม่เกิดปัญหากระตุกแผ่นส้มขึ้นแต่อย่างไรตรงซ้ายหน้าจอนะฮะ โอเค คราวนี้ เดี๋ยวลองเล่นไปสักพักก่อน เดี๋ยวผมอาจจะเล่นเต็มไปเลยก็ได้ครับ โอเค ก็ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเราไม่เข้าไป edit ปืน loadout นะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าตามผมแล้วมันยังไม่ได้นะ ก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับ แบบไม่ต้องแต่งปืนในเกม ก็คือถ้าเราแต่งปืนในเกมนะปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ เวลาคนตายนะครับ เราจะมือบอนใช่ไหมแบบว่างไม่มีอะไรทำแล้วก็มาแต่งปืนเล่นๆ หรือ field upgrade เล่นๆนะฮะ ก็คือเราจะมากด edit ใช่ไหม โอเค อันนี้ผมจะยังไม่กดเข้าไป edit ปืนนะครับ จะเล่นไปดูเนี่ย ถ้าเข้าร้านค้าเนี่ยปกติโหลดต้องเด้งแล้ว โหลดเด้งก็คืออยู่ๆ loadout มันก็ขึ้นมาเลยครับ โชว์มาเลยแบบกระตุกแป๊บหนึ่งแล้วก็ loadout เด้งขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองแต่งปืนนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะลองเล่นไปเรื่อยๆ ลองทดสอบกันเองก็ได้ครับ อันนี้ผมมา test ให้ดูนะ ก็ผมแต่งไปแต่งมั่วๆเลย อยากได้วอล์กใช่ไหมวอล์กใส่อย่างอื่นใส่อะไรก็ได้ใส่มั่วๆใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บ รอสักพักนะฮะ โอเค นะเริ่มกระตุกแล้วครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะ สักพักแผ่นส้มจะขึ้นนะ มีคนมานะเดี๋ยวขอยิงก่อนได้ไหม <laughs> ลองเล่นดูลองเล่นดูสักพัก ปัญหานี้เป็นได้ทุกคนนะอาจจะเกิดขึ้นทุกคนก็ได้ครับ นะผมเริ่มกระตุกละเมื่อกี้เริ่มตึกๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวลองยิง ยิงมั่วๆไป เดินไปเรื่อยๆ บางทีคนเป็นที่โหลดเด้งไม่พอครับ เกมหลุดไปเลยแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไม่ขึ้นแจ้งเตือนไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นฮะ นี่ยังเล่นได้อยู่นะฮะสักพักจะเริ่มมาละ แผ่นส้มมันหันษาครับ โหลดเด้งแล้วเห็นไหมอยู่ๆโหลดเด้งเลย เล่นๆอยู่โหลดเด้งเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค โหลดเด้งกระจุยกระจาย ไม่รู้แผ่นส้มขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูทางซ้ายหน้าจอนะฮะ เหมือนจะกระตุกยับเลยเมื่อกี้ ยังไม่พอ สมมติผมตายอีกรอบนึงผมแต่งอีก แต่งไม่มั่วๆเลย เอาผมเปลี่ยนปืนไทยร้อยเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่งให้หมดแต่งยับยับแต่งมั่วๆไป edit รัวๆใส่ให้หมดเลย ฮะลองแต่งไปเรื่อยๆแล้วกดไปเลยครับโหลดที่เราตั้งไว้กระตุกแล้วเห็นไหม เนี่ยแผ่นส้มมาแล้วโอ้โหโหลดเด้งเลย โหลดเด้งเลยเห็นไหมครับ แผ่นส้มมาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเล่นพอยิงไปสักพักนะฮะ ปัญหานี้ครับไม่รู้ เกมมันเป็นอะไรนะมันอาจจะบั๊ก loadout ตั้งแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่เกมเปิดแล้วครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าการที่เราไม่แต่งปืนในเกมนะทำให้เกมลื่นได้เหมือนกันนะครับผมก็โชว์ตัวอย่างไปแล้วนะโอเคครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับสำหรับการแก้ไข Packet Burst หรือแก้ไขปัญหากระตุกนะถ้าเพื่อนๆยังไม่หายนะครับก็ลองไปที่ option ใหม่ที่ผมบอกไปนะครับ Graphic Quality นะฮะแล้วก็ On Demand Texture นะครับ Streaming ก็เพื่อนๆลองท่านเล่นแล้วยังขึ้นแผ่นส้มอยู่หรือ Packet Burst หรือยังกระตุกอยู่ครับก็ให้เพื่อนๆลองรีเราเตอร์แล้วก็รอ5นาทีครับแล้วค่อยเปิดเราเตอร์ใหม่นะครับ ให้เราเตอร์ดับไปก่อน5นาทีนะแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะแต่ถ้ายังไม่หายจริงๆครับก็เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้แรม8อยู่นะครับก็ผมย้ำเลยนะครับแรม8มันไม่พอแล้วครับสำหรับปี 2022 นะฮะเผลอๆแรม16 ก็อาจจะไม่พอด้วยเช่นกันนะครับก็ในอนาคตก็อัพเผื่อไปเลยก็ดีครับ24 กิกครับแรมเดี๋ยวนี้ราคาถูกมากนะฮะ 2,000 ก็ได้16 กิกแล้วมั้งบัตตั้ง 2,400 2,666 อะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับที่คนยังกระตุกกันอยู่นะครับที่ยังแก้ไปหาทีเรื่องโหลดเด้งเรื่องเกมกระตุกเกมค้างหรือเกมเด้งไม่มีสาเหตุนะครับก็ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ